สวัสดีครับเถ่าตะเขียวที่เอานุ่มสามทิดชาแนลไม่แล้วครับผม ครับกลับมาพบมาพอกับสามทิดอยู่หน้าลุงหยัดพี่น้อง ครับวันนี้พาพี่พาน้องออกมาหน้าหน้าลุงหยัดครับช่วงเช้าๆเนาะครับหลังจากสามทิดออกเว้นออกการออกงานมาตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณจัก แปดโมงกว่าครับของวันที่สิบ สิบเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ที่เขาสงกรานต์แล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็สงกรานต์แล้วครับ ก็เลยสิพาพี่พาน้องออกมา เตรียมน้อยอย่างน้อยกินไว้ มื้อนี้ได้ อันนี้ครับ แนวกินแนวกิน เปลี่ยนอาหารสิงโตเฮามื้อนี้ กับทีมงานนี่ละตอนนี้ก็ได้ ชำแหละออกมาแล้ว เปลี่ยนชิ้นเป็น ตอนแล้วนี่ครับ อยู่หน้าลุงยัดนี่แหละ เอาทีละบอกพี่บอกน้องเขาดูมื้อนี้เฮ็ดหยัง
ครับ
เตรียมอาหารบ่ นี่นี่เอาเอาให้ลุงยัดมาหวัดให้ลุงยัดใส่เกลือบอกเผาบ้างดู
โอ้ยขับแซ่บด้วยพี่น้องนี่
เบ้อ
มากักเลยเบ๊บ
เบ๊บพูนมั่นแข็งมั่นแข็งเอานี่นี่ครับนี่
คนนึงเรา
มาจุมาจิ้มน้ำกันพี่น้องมื้อนี้กับบรรยากาศฝนตกมื้อเช้านี่ครับช่วงตีสามตีสี่
จำนี่เหรอความสุข
ลุงยัดวัดบ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮานี่ล่ะนี่ล่ะความสุขของ คนอีสานบ้านเฮาเอาใส่สองเส้นเป็นหยังคุณลุง
มัดมัดก้อนมา
เอาเอาเสื้อเขาสองเส้นเป็นหยัง นี่ครับเอาออกแยกกินส่วนออกมาแล้ว เฮ็ดปันกันแบ่งกันพอได้ไปอยากไปกินเอ้า ทิดคมได้สารมา ทิดคม
ครับ ใช้มีโต้ของข้าวของข้าว
สูงดอกแต่ว่า
อาหารทิ้งตัวมื้อนี้
ว่างว่าบ้าน
กะสิ
เห็นมีตู้ดอกเงี้ยอยู่แม่นอยู่
ทายวับวับแวมแวมเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อย่านมัน ผิดกฎผิดหยังเพราะว่ามันก็เคยมีขอความแจ้งเตือนมาแล้ว
แต่ว่าบัดนั่นมือมือเด้นี่ด้ามเล็ก
พี่ เอาไกลๆจังหน่อย นี่ครับไม่เห็ดอยู่นี่ เพราะว่าเวลาเฮา แนวใดที่มันของเสียของหยังเฮาก็เสียวลง ในสาให้ปลามันกิน นี่
พี่สวัสดีครับคือบ่เล่นน้ำนั่นพี่ท่ามกัน
ไปไปไปจุไปจุ แนวเจียข้าวบักสองเศร้าเฮาก็มีมาแล้ว
คือบ่เล่นเป็นหมู่อ้ายคน
พร้อมเมดพร้อมเมดมื้อนี้
มืออื่น
ก็สิเฮ็ดเร็วแน่จังน้อยพี่น้องเพราะว่ามันนั่น อีกบ่จักมือในบ้านเพิ่นก็สิมีการมีงานเพิ่นก็สิเฮ็ด อันนี้คือการเฮ็ดเนื้อเฮ็ดไข่คือกันเดี๋ยวมันสิท่วมสิ พร้อมกันโพด สามจิตก็เลย ส่วนลุงยัดส่วนนี่ละทีมงานเฮานี่ละมาเฮ็ด เตรียมไว้ก่อน ฝนก็คือสิตกนี่ละแต่ว่าเริ่มแดดออกแล้วสวยมาก จนว่าได้เอาเขามาเฮ็ดในหุ่มนี่แหละครับให้อยู่มันมีหุ่มมีเงา
ยังนิดอยู่แม่เอิ้นแม่
ฝุ่นเบิ่งทานลุงหยัดดู
มันสิในสิติดผักบ่
อันนี้ส่วนที่เพิ่นเก็บแล้ว ความที่สิจำหน่ายเอาไป ใส่ในครัวเรือนได้แล้วครับนี่ไปก่อฟืนก่อไฟได้แล้ว เอาเดี๋ยวสามที่ไปจับไปบายซอยเพิ่นก่อนเดี๋ยวสิพาไปจุ เอา
สามทิศเด้อครับบอกแม่
เอฟซีสามทิศ
บอกไปด้วยเอฟที่สามทิศครับ
มาจูให้พี่น้องเขาเบิ่งหน่อยมามาเอามันแข็งให้เพิ่นเบิ่งดูนี่
ช่วยเพิ่นเบิ่งด้วย
แซ่บๆครับ เอฟซีตัวยงเลยครับนี่ ปั๊บ แน่นอนแน่นอน
เอาข้างเทียนบ่
เออเออเออนั่นล่ะ
มามาพี่น้องนี่เดี๋ยวสามทิศจูให้เบิ่งนี่โอ้ยมันแข็งมันแข็ง นี่นี่นี่มา
มันเป็นจังไดอัน
เนี่ย
นี่ครับ
นี้มันกินบ่ทันได้ลองเบิ่งจักเที่ยเด้
มึงได้ออกมาสิมาซอยถนัดออกมา
เนี่ยสัน
บ่บ่
กิน
อย่าไปหามาเรียก
ขอโทษผู้เพิ่นบ่กินดิบกินได้ได้อพี่น้องเด้อ
เรียกปลานั่น
เอาพอดีน้องนุ่งเขามาแต่กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นมีน้ำ กินน้ำมัดลมน้ำส้มน้ำแดง
หมด
เอามาฝาก
อย่างครับมีหลาย
ลุงยัดฝากนี่เอาเอา
น้ำชมน้ำเขียวนะ
โอ้ดีหลายดีหลาย น้องนุ่งไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยก็ให้ร่ำรวยกลับมา สนับสนุนเครื่องดื่มครับ เอามาให้ผู้เพิ่นบ่กิน
บ่สนับสนุนจังได
ของมึนเมา แอลกอฮอล์ครับ
แล้วไปเห็นหน้าก็ไถเอาไถเอาแม่เนาะ
วันมากินแม่ลูกแม่
มานี่พี่น้องตับต่อตับต่อเดี๋ยวพอลุงกำลังเสียว
ซ้ำสอนไหมเอาไหม
ส่วนส่วนไงออก เห็นแล้วครับเห็นแล้วเดี๋ยวเสียว
ข้านี่
อันนี้ไปพุ่นละมองห้องช่ำแหลพุ่นละ เดี๋ยวพวงบีมันสิเสียมา โอ้
อู้ได้งามผม
เดี๋ยวเดี๋ยว มา ตี เดี๋ยวเดี๋ยว
กินให้มันเสียงหมด
แม่น
ใครอยู่มันหลายคนพี่น้องเป็นแต่แล้วเร็วอยู่ดอกมือสองมามีสองคนกับลุงหยัดกับทิดคมสามคน
เฮ้ยอยู่หันบ่มีถืออยู่ในเฮียนเลยยะ
บีขวดมี
มีขวด
บอบีนี่มาแล้วบีนี่มาแล้วนี่ไหมนี่แม่บีนี่มาแล้วนี่แม่ลุงหยัด
เออบีนี่ใส่ก็ได้
เอาเอาบีสวดใส่ นี่ พวกมอไงพี่น้องมันบ่ตกใจ
เช่นเสิร์ชเอ็นขาวดำเด้อขาวดำ ขาวดำได้ปะ
นี่ อ่ะลุงหยัดบีบลงแล้ว
เครื่องบ่ฟอดบ่ฟอด
เพิ่มความขมจักหน่อยมันบ่ออกมันบ่มี
ก็ดอจังซี่ไอ้เดี๋ยวหมอยเต็ม
มัน
บ่
อยู่
บ่มีน้ำที่ลุงหยัด
แม่นมีฟองออก
โปงไปโปงไป
เนี่ย มันปงตะหม้อหนึงแล้วเด็กหน่อยซุ่มเนี่ย
ท่านมีฟองออกครับ
เห็นบ่
ว่าผู้หญิงผู้ชายหม้อหนึงมาไปบ่ปหาปหก
แก้วมันเผ็ดผด สามทิศกินเผ็ดบ่ได้
ปขวดนี่มีแต่หม้อหกปหก
ย่อยบ่บ่ย่อยเด้อุ้ยเป็นอย่างย่อยๆได้พอแล้วพอแล้วกินบ่ได้
เฮ้ยบาดหาแนวมา
อาญะอาญะ
หาแนวมาห้อยไว้เลย
มันปลาใส่กัน
เฮ้ยนี่ต้น
ไกลแล้วไกลแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งติดคมล่างเครื่องใน สามสิบกีบคันแท่หน้าดอกจอก
นี่เป็น
โอ้โรงยากคู่สาสั้นแน่เนี่ยพี่น้องสั้นแน่ เซียวกับมาเต้กรุงเทพพี่น้องนี่เสียเสียครับ ผู้ใดสิมีงาน มีการ เฮ็ด ให้ติดต่อไปเฮ็ดไฟนี่เด้อครับเด้อ เดินสายฟืนสายไฟต่อไฟไหม เพิ่มเติมไฟเพิ่มเติมหยังกันนี่นะครับติดต่อ ซื้อหยังบริษัทซื้อหยังครับ หัวควรเห็นหยัง
เอาเอาจับวันนี้ไปจากบาทด้วยเหรอ อืมตัวนี้ไหม
เอาล่างอีกดีๆ
เว้ยอันนี้ไหม
เดี๋ยวเขาสิล่างดอก เอาออกจากกระต้าเล่เราก็ล่างกระต้าเอากระต้าขึ้นมา
จังป่ามึง
คักเป็นหยังละปลา
นี่แหละตามติดต้องสั่งครับต้องสั่ง เอาเอาเอากัดนั่นปูซะก่อน เออ พอดีปลาน้องยัดได้กินครับ ปลาก็กิน นี่แหละ ของสิทธิ์ของเหลียบัดนี้
เอาให้เอาลง
เข้ากับมาตึกปลากินตัวบัดนี้
ปลาก็กินชีป่ะเนี่ย
ล่างน้ำมันนี่แล้วเขาก็สิไปล้างน้ำสาดอีกทีนึงครับ
มาเหรอ มันต้องไปล้างน้ำนั่นอีกทีนึงเนาะ
แม่นแม่นออกไปล้างน้ำสะอาดอีกทีนึงมันน้ำมันนี่จักเป็นน้ำไม่ยังครับจักวัด มันบ่สะอาดปานใดเราต้องเฮ็ดให้มันสะอาด
หลอนไปละซงหลอนไปหำ
ถูกถูกขาลักษณะ
เนื้อกวัดเสียวออกอีหลี
เอาที่ก้มบอกกันแท้หน้าเอานั่นให้พี่น้องเขาเบิ่งจะค้ำกินเพื่อพี่พี่น้องเขาด้วยหัวย่อค้ำเงียบปานนั้นมันสิฆ่าคอ
ช่วงวางลูกเนี่ย
คุยกันแท้หน้าอยู่ เอาเอา ติดคมลุยไก่กับพ่อไก่
จุ่มจุ่ม
จวดจวด
อืม
ใส่ไอ้บีแล้ว เพื่อพี่เพื่อน้อง
นี่แล้วที่ขั้นว่าขั้นเฮ็ดจังได
เอาผู้ลุงเอา ลุงฮึบ
อืม
เอาแปะเอาให้เซี่ยวกินให้เบิ้งแกค่ำพี่น้องโอ้ยคนตัวยังไงกินค่ำหน่อยๆเย็นเพียนน้องกินแซ่บก็
นี่เอาจังซี่บ่นี่
มีแห้งมีความสุข ซ้ำนี่แหละครับบ้านเฮาก็ได้
ว่าได้เพิ่นกินไม่ล่ะที่กันนี่ยังว่าอยู่เนาะ
ความสุขความสุขความสุข
มันยัง
ขอโทษผู้บ่กินดิบกินได้ผู้เพิ่นบ่
ว่ามันยากมันก็ยากนี่ล่ะ
พอนี้ว่าไอ้พอนี้ว่ากินโล่งโทรศัพท์ยักบาทเลยนะ
กินของดิบของหยังเด้อครับ
บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่ล่ะ
เด่นดึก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 อยู่เหนืออะไร เอาตับดูเอาตับดูเพื่อนตับดู
อันนี้แก้วผู้ใดนี่แก้วบักกวาดติกวาด
เถ่าแก่สายไฟ
กินบ่นี่
มันคือบ่
นั่นเฮ้เอาบ่นี่
เอา
โอ้ยหมดแล้วง่ายดอกพี่น้องมึงดูได้หลายโพด กองละหนึ่งใบเท่าครับนี่ พูดนะ
เอาเป็นตาลเป็นตาลเรียกแบนมาใส่เพิ่นเนี่ย
นี่ก็ย่างหลายอยู่พุ่น บนบนกำลังปั่นเอาเก็บไว้ดีๆเฮ็ดไว้ดีอย่าให้มัน
มันสิแล่นใส่กันเนาะ
ส้นกัน กองละหนึ่งใบเท่าครับนี่
ของแง่ง
โอ้ยห้องก็แล้วพี่น้องเบิ่งดู กินข้าวก้อนหิวข้าวสามโมงสี่โมงเหรอ เนื้อก็เป็นกองแล้วล่ะพุ่นกองละหนึ่งใบเทา
ผ่านย่านเพราะไรก็เดี๋ยวนี้ก็เลย
เบิ้งไก่ไก่เบิ้งไก่ไก่ กองละหนึ่งใบเทาครับพอได้แบ่งกันไป ใส่บุญสงกรานต์ พอได้ไปตากแห้งเอาไว้ให้ลูกให้หลานลงกรุงเทพกรุงไทยครับ เหลียเขาก็ฝากสมฝากหยัง
เห็นไหม
พี่ละแซ่บบ่กินให้พี่น้องเขาเบิ่งจะครับดู เพื่อพี่พี่น้องเขาดู
ไม่ปัดด้วย ควันมีนะเด้
เด็กเม็ด
ควันตัวนี้ควันมีนะ
เดี๋ยวไม่มีเดียนะ
เจ้าบ่หยอดแต่ตัวมาก
เอาปลาใส่
เอาเอาพี่น้องเอาบัดนี้มากินเขาวมากิน ลาบกินก้อยกินอาหารสิงโตน้ำกันมื้อนี้แล้วแล้วฮ้อน กับบ่ได้เอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้อง ปานใดเพราะว่าก็ต้อง แบ่งเนื้อปั่นเนื้อซอยกันเนาะครับคนมันก็บ่หลาย เฮ็ดแต่ละคนละหน้าที่ไป เอานี่แหละครับบรรยากาศพาพี่พาน้องมาเตรียมอาหาร ไว้ใส่ บุญสงกรานต์ ประเพณีสงกรานต์ประเพณีปีใหม่ของ คนไทยเฮา กับบรรยากาศครึมฟ้าครึมฝนอยู่หน้าลุงยัด สามทิดกสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ก็นะครับขอตัวขออนุญาตไปกินเขาวน้ำเพลินก่อนครับ ครับท่านนี้สามทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนแล้วครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าสามทิดพาพี่พาน้องไปยังกัดจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิดก็เสียไว้สำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ